ในข้อ 5 ครับเขาบอกว่ามันเป็นรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่า หลายเหลี่ยมด้านเท่า แปลว่าความยาวแต่ละด้านเท่ากันหมดใช่ป่ะ แต่มันไม่ยอมบอกเราว่ามันเป็นรูปกี่เหลี่ยม สมมุติถ้ามันเป็นรูปสามเหลี่ยม เราก็จะรู้ว่ามันมีสามด้าน ถ้ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยม เราก็รู้ว่ามันมีสี่ด้าน แต่ตอนนี้คือเราไม่รู้ว่ามันเป็นรูปกี่เหลี่ยม เลยไม่รู้จำนวนด้านของมันนะ โอเคครับ ความยาวด้านแต่ละด้านของมันเนี่ย ด้านละ20หน่วย สิ่งที่เขาบอกเรามาคือผลรวมมุมภายในของมันครับ เราต้องเอาผลรวมมุมภายในของมันตรงนี้ แก้หาจำนวนด้าน แก้ย้อนกลับมาให้ได้จำนวนด้าน นะครับ เดี๋ยวลองนึกก่อนจริงๆ n เนี่ยคือจำนวนเหลี่ยมใช่ป่ะ แต่จำนวนเหลี่ยมกับจำนวนด้านมันเท่ากันไหมลองนึกภาพดู สามเหลี่ยม มีสามด้านป่ะ สี่เหลี่ยมมีสี่ด้านป่ะ ห้าเหลี่ยมก็ห้าด้านงั้นจำนวนเหลี่ยมกับจำนวนด้านมันเท่ากันครับ งั้นถ้าแก้ n ได้เด็กๆรู้จำนวนเหลี่ยมก็คือรู้จำนวนด้านด้วย โอเคนะ อ่ะเราก็เลยสมมุติเลยครับ จากเงื่อนไขนี้นะครับมีผลรวมมุมภายในเท่ากับ 1,260 นะครับ สมมุติให้รูปนี้เป็นรูป n เหลี่ยม ถ้าเป็นรูป n เหลี่ยมผลรวมมุมภายในจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจาก n ลบ2คูณ180เพราะฉะนั้นผลรวมมุมภายใน ก็ต้องเท่ากับ n ลบ2คูณ180ซึ่ง โจทย์กำหนดมาว่าเนี่ยผลรวมมุมภายในเท่ากับ 1,260 โจทย์กำหนดมาว่าผลรวมมุมภายในเท่ากับ 1,260 งั้นเราก็จับสองบรรทัดนี้เท่ากันนะครับ เราจับสองบรรทัดนี้เท่ากัน เพราะฉะนั้น n ลบ2คูณ180เท่ากับ 1,260 ย้าย180ฝั่งนี้จะเหลือ n ลบ2 180เป็นตัวคูณย้ายมาก็ต้องย้ายมาเป็นตัวหาร0ตัด0 18 7ได้126ดังนั้นตรงนี้จะหารกันได้7ก่อน n ลบ2เท่ากับ7แสดงว่า n ก็คือ9แปลว่าเป็นรูปเก้าเหลี่ยม เพราะฉะนั้นมันก็จะมี9ด้าน 9ด้านนะครับ แต่ละด้านยาวเท่ากันครับ แต่ละด้านยาว 20 หน่วย อยากรู้ความยาวรอบรูปครับ เพราะฉะนั้นความยาวรอบรูป มีอยู่ 9 ด้าน ด้านละ 20 ก็เอา 9 คูณ 20 ก็ 180 หน่วย งงๆอะไรกับข้อนี้ไหม นะ n คือจำนวนเหลี่ยมนะแต่จำนวนเหลี่ยมกับจำนวนด้านมันต้องเท่ากันอยู่แล้ว